สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้บ่าย3โมงตรงครับ 28 เมษายน 2568 ครับ แจ้งข่าวท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ เลื่อนจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ ก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ รับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ 600 ถึง 1,000 บาท ยังรับอัตราเดิมอยู่นะครับ เดือนพฤษภาคมนี้เลื่อนวันจ่ายนะครับ เบี้ยคนพิการ 800 บาทครับ ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปครับ เบี้ยคนพิการ 1,000 บาท อายุต่ำกว่า 18 ปี เลื่อนครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี 600 บาท ของเดือนพฤษภาคมเลื่อนครับ เดิมกรมบัญชีกลาง แจ้งปฏิทินการจ่ายเงินไว้ว่าอันนี้เดิมนะครับ 9 พฤษภาคม 2568 ตอนนี้เลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนเป็นวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นะครับ เนื่องจากวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เป็นวันหยุดราชการเป็นวันพืชมงคลนะครับ ข้อมูลนี้เราได้โทรสอบถามไปยังกรมบัญชีกลางนะครับ เมื่อบ่าย 2 โมงเศษๆที่ผ่านมานี่เอง ทางกรมบัญชีกลางแจ้งว่าเลื่อนจากวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เป็นวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นะครับสำหรับเงิน 3 กลุ่มนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ